รีวิวเครื่องเล่น CD แบบพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล D-EJ002 นะครับ ตัวนี้ฝาใสนะฮะมองเห็นแผ่นด้านในนะครับ ตัวเครื่องสีขาวนะฮะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองโอดามานะครับ ด้านข้างจะมีปุ่มตั้งโปรแกรมต่างๆ หน้าจอไม่มีดำนะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับ หน้าจอไม่มีขอบดำทั้งสิ้นนะครับ มีปุ่มโฮด้านล่างแล้วก็มีระบบ anti-shock ระบบกันสั่นในตัวนะครับ ใส่ถ่านด้านในนะครับ เป็นถ่าน 2A 2 ก้อนพกพาสะดวกนะฮะ serial ทุกอย่างยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มต้นนะเสียบหูฟังมีช่องเสียบไฟ DC ด้วยนะครับน่าจะเป็น 3 โวลต์ นะครับ 4.5 โวลต์นะครับ เป็นสายเฉพาะของ Sony อันนี้ผมไม่ได้แถมให้นะ มีอันนี้เฉพาะใช้ถ่านอย่างเดียวนะครับ เสียบหูฟังนะครับ ตัวนี้มี double bass 2ลูกนะครับ มีเบส2ลูก ใส่ม้วนเข้าไป รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้มี Mega Bass แล้วก็ G Protection ก็คือพวก รองรับกันสั่นนะครับ กด Play นะฮะ ไม่มีรีโมทให้นะครับสำหรับตัวนี้มีเฉพาะตัวเครื่องนะครับ หน้าจอก็จะ run นะครับ เล่น auto เลย ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันพวก volume ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันตัวโปรแกรมตั้ง return ทุกโหมดทุกอย่าง อันนี้เป็นเพิ่มเบสนะฮะ อันนี้ off bass หน้าจอจะตรงนี้จะมุมนี้นะฮะ อันนี้ on bass 1อันนี้ on bass 2เบสแน่นมากนะครับ Play pause ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ Next track นะครับ อ่านเร็วมากนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็มีระบบกันสั่น นะฮะ ไม่มีสะดุดนะฮะแค่จะมีรอยตัวนี้นะฮะ คว่ำยังไงก็ไม่มีสะดุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกันสั่นดีมากนะครับ ถ้าเป็นแผ่นสีอื่นมันจะเห็นอันนี้แผ่นสีขาวก็จะเห็นหมุนอยู่ด้านในนะเป็นแผ่นสีอื่นก็ มันจะนี่มันจะเป็นแผ่นใสๆนะครับ เบสแน่นมากนะฮะเวลาใส่หูฟังเสียงแน่นมากนะครับ เสียบหูฟัง 3.5 นะครับ อันนี้ off bass on bass 1 on bass 2นะฮะก็ใส่หูฟังโคตรแน่นนะครับ นะครับเวลาหยุดเล่นก็กด stop นะครับเครื่องก็จะดับนะครับเป็นการปิดเครื่องนะครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านหมดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หัวอ่านสภาพดีนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้จะเป็นใสๆเลยนะครับจะมองเห็นแผ่นด้านใน นะครับโอเคนะครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ